80แล้ว
ใกล้จะ80แล้วค่ะก็ดีเกินคาดค่ะตอนแรกเราก็แอบคิดกันว่าเอ๊ะหนังอ่ะคือในช่วงที่เราโปรโมทอ่ะมันแอบกังวลกันนิดนึงว่าเราจะโปรโมทไปทิศทางไหนเพราะคนจะคิดว่ามันเป็นหนังเฉพาะกลุ่มหรือเปล่าเป็นหนังแนวแบบซีเรียสหรือเปล่าเครียดไหมด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าพอภาพรวมพอมันมีการพูดถึงปากต่อปากหลังดูเสร็จมันกลายเป็นว่าอยู่ๆมันก็เป็นกระแสที่บูมขึ้นมาแล้วก็กลายเป็นแบบใครไม่ดูก็คือแบบตกเทรนไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ากระแสแฮชแท็กวิมานหนามทั้งทุกแพลตฟอร์มในโซเชียลก็คือแบบได้รับการตอบรับที่ดีมาก
อย่างนั้นตอนกังวลเพราะว่าอะไรเพราะว่ากลัวคนดูไม่
ใช่
get ในการสื่อสาร
ไม่ get
ใช่ใช่คือจริงๆอย่างที่บอกว่าเรื่องนี้มันซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็เราตีแผ่หลายอย่างไม่ใช่เรื่องของเพศสภาพอย่างเดียวเรื่องของความเท่าเทียมในสังคมรวมถึงอย่างที่พอเริ่มมีคนในแม่ฮ่องสอนอะไรเงี้ยเขาออกมาแบบดีใจเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่รายได้น้อยที่สุดของประเทศอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เกิดกระแสกระเพื่อมขึ้นเลยอย่างเช่นสวนก็คือมีคนไป
ส่วนทุเรียนที่ตราด
ใช่รวมถึงแบบอีกหนึ่งอย่างที่เราเห็นความเท่าเทียมกันในสังคมอย่างแม่ฮ่องสอนก็ไม่มีโรงภาพยนตร์อย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ตีแผ่ได้หลายอย่างเหมือนกัน
หลังจากที่ฟ้าไปคุกคีมาแล้วหลายคน feedback ออกมายังไงบ้าง
โอ
คน้ทั่วไปที่แบบที่เขาไม่คอหนังอ่ะ
หนูดีใจมากเพราะหลายๆคนเหมือนเขาเปิดใจให้กับเรามากขึ้นเหมือนกับคนที่เคยเหมือนแบบอคติกับเราก็มีนะเหมือนเขามารีวิวว่าเฮ้ยพอเขาเห็นถึงความสามารถความตั้งใจของเราก็รู้สึกแบบชื่นชอบผลงานด้านการแสดงเปิดใจให้เรามากขึ้นรวมถึงหลายๆคนที่เป็นคอหนังภาพยนตร์อะไรเงี้ยค่ะก็ให้คะแนนค่อนข้างเยอะแล้วก็พูดถึงการแสดงของเราค่อนข้างเยอะด้วยอะไรเงี้ย
แสดงว่าที่เมื่อกี้ฟ้าบอกอคติก็คือพอเจ็บกับอิงฟ้าเล่นใช่ไหมตรงนี้
ก็มีเหมือนเป็น feedback แต่ไม่ได้เยอะมากค่ะแต่แค่เราแบบพอเห็นบ้างอะไรเงี้ยที่มันแบบว่ายังไม่ได้เห็นภาพรวมของภาพยนตร์แต่ว่าพอมันออกมาเป็นรูปธรรมแล้วอะไรเงี้ยหลายๆคนที่ดูก็เป็นคำชมซะส่วนมากเลยค่ะที่ได้ดู
หายเหนื่อยไหม
หายเหนื่อยเพราะเรื่องนี้หนูก็เหนื่อยมากพูดตรงๆว่าทุกคนเหนื่อยกันมากๆด้วยความที่สถานที่ location อากาศ บทบาทที่เราได้เล่นอะไรเงี้ยค่ะแต่พอ feedback มันดีเกินคาดก็ยิ่งทำให้หนูแบบเอ้ยอยากให้มีวิมานหนามสองต่อเลยอ่ะใช่
อิงฟ้ารู้สึกอย่างไรคนบอกว่าไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นหนังเรื่องแรกของเราเพราะเราเล่นได้รู้สึกแบบว่า
เราเล่นได้สุดจริง
เป็นธรรมชาติทุกอย่างดูแบบวิ่งในสวนของเราเป็นเจ้าของสวน
ต้ องขอบคุณนักแสดงทุกคนที่เขาส่งให้เราดีด้วยแล้วก็พี่บอสที่เขาช่วยหนูแบบทุกๆอันที่เหมือนให้เราลองดีไซน์ลองเล่นแบบตามสไตล์ที่เราอยากเป็นก่อนหนูก็ทำความเข้าใจกับตัวละครหมูว่าเป็นแบบไหนเราก็สร้างเขาขึ้นมาอะไรเงี้ยค่ะแล้วด้วยสถานที่ที่เราไปถ่ายมันบรรยากาศมันได้มากๆก็เลยทำให้เราสามารถที่จะสร้างอีก character หนึ่งได้ที่เป็นหมูแบบ 100% อะไรเงี้ย
เจมส์อิงฟ้าได้เห็นภาษาอะไรไหมครับ
หนูว่าได้แล้ว
นะ เนาะเพราะอีกนิดเดียวเองเนาะ
อีกนิดเดียวค่ะสู้
เออ
และอิงฟ้ารู้สึกไงบ้างนอกจากเขาจะชื่นชมในเรื่องของการแสดงเราแล้วว่าหลายๆหลายๆสำนักหลายๆที่เป็นคนวิจารณ์เนาะเขาจัดให้เราเนี่ยสามารถเข้าไปชิงนักแสดงหญิงได้เลยสำหรับปี
สู้
เออ
นี้
ต้องขอบคุณมากๆจริงๆค่ะมันก็ทำให้หนูหายเหนื่อยเพราะว่าเรื่องนี้หนูก็เราเวิร์กช็อปกันเป็นเดือนเดือนกว่าทุกอย่างจะลงตัวอะไรเงี้ยค่ะก็ พอ เราถ่ายเรื่องนี้เสร็จหนูก็ไปถ่ายบางกอกต่อมันเหมือนเป็นช่วงที่
สวิตเหรอ
สวิตช์เหมือนกันช่วงนั้นก็อารมณ์สวิงเหมือนกันค่ะมีช่วงหนึ่งที่เหมือนความเป็นหมูอ่ะมันไม่ยอมให้กุหลาบมา
แล้วหมงกับหลับตีกันในตัวเราเหรอ
ใช่ใช่เพราะ character ค่อนข้างต่างกันเหมือนการแสดงออกจะต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยอย่างเงี้ยก็เหมือนมีช่วงแรกๆที่เราไม่ยอมเป็นนะมันเหมือนมันยังไม่ไปถึงตรงนั้นก็
ตอนนั้นใครชนะ
คือมันยังติดอยู่
ใช่ก็เหมือนผู้กับพี่สันนะคะที่เป็นผู้กำกับบางกอกคณิกาอะไรเงี้ยเขาก็บอกเราว่าช่วงแรกมันยังไม่มามันยังไม่เจอตัวกุหลาบสักเท่าไหร่อะไร character มันยังไม่ชัดก็จนหนูก็เลยต้องไปถ่ายเรื่องนั้นให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ค่อย
มาเริ่มเรา
สลัด
มา
ต่อ
ทีเดียว แล้วก็กลับมาเป็นแม่กุหลาบ
แสดงว่าในช่วงนั้นก็คือสามคนกุหลาบหมูแล้วก็อิงฟ้าคุยกันเอง
อิงฟ้า
ตีกันเองค่ะตีกันเองในตัวอะไรเงี้ยจนบางทีก็แอบติด character หมูเหมือนกันเพราะว่าหนูไปถ่าย2 เดือน
มายังไงหมูจะมายังไงตาของความ
ที่เรารู้สึกว่าเนี่ยไม่ใช่
มันนิ่งอ่ะ
เออ
มันมีความซับซ้อนแล้วก็อย่างหมูก็คือคิดอะไรมันก็พูดออกมาไม่ได้ทั้งหมด
เออ
แต่ว่าสิ่งที่คนจะเข้าใจในตัวหมูได้คือแววตา
เออ
ที่เขาจะแสดงออกมา
เพราะว่ามันผ่านอะไรมา
ใช่
มากมาย
เพราะว่าอย่างตอนที่หนูเวิร์กช็อปก็คือเขาไม่ได้ให้เราแบบว่าเป็นหมูเลยในวัย30อะไรเงี้ยเหมือนหนูต้องไปดู background ชีวิตหมูตั้งแต่เด็กว่า ตั้งแต่เด็กตั้งแต่เกิดเลยเกิดที่ไหนนิสัยยังไงผ่านอะไรมาบ้างอะไรเงี้ยค่ะก็ค่อนข้างหนักอยู่
แต่เรารู้สึกไงหลายคนมองว่าเราไม่แต่งหน้าทำไมสวยทั้งเรื่อง
อุ้ย
ที่จริงอิงฟ้ากังวลมันด้วยความมันจอใหญ่หลายคนรู้สึกว่า
ขอบคุณค่ะ
มัน HD อ่ะมัน
กังวลตรงนู้นตรงนี้เรามีความกังวลตรงนี้ไหม
สเกลใหญ่
ไม่เลยค่ะก็เต็มที่บอกเขาว่ามันเป็นเรื่องแรกของหนูด้วยหนูไม่อยากให้คนจำว่าเราคืออิงฟ้าด้วยซ้ำอยากให้เขาดูว่าเนี่ยมันคือหมูจริงๆอะไรเงี้ยค่ะก็เต็มที่เลยไม่ได้กังวลเรื่องมุมกล้องเรื่องอะไรเงี้ยก็ปล่อยตามที่เขา
หรือว่า
พอได้
อยากได้
มานั่งดูแล้วมันมีคิดแบบอยากแก้ไขตรงไหนหรือชอบตรงนี้ที่ผลงานเรา
จริงๆชอบแล้วนะชอบนะแล้วก็มีบางซีนที่เขาไม่ได้ตัดใส่เข้าไปในภาพยนตร์ก็แอบเสียดายนิดนึงแต่ว่าเข้าใจด้วยพล็อตหลักมันจะต้องตีความให้ไปในทิศทางไหนอะไรเงี้ยบางซีนก็เลยต้องถูกตัดออกไปก็มี
เหมือนก่อนหน้านั้นในบางกอกคณิกาเราบอกว่าเราไม่มั่นใจเรื่องจมูก
อ๋อ
อันนี้หรือจะเป็นนี่ตาหอยเรา
ตาหอยแครง
แคน
ตาหอยแครง
ตาหอยแครงเหรอ
เลยถามว่าแบบเราอยากแบบแก้ไขไหมอะไรอย่างเงี้ย
จมูกหนูเหรออ๋อคืออย่างนี้คือไฟในบางกอกคณิกาเนี่ยมัน
เออ
เออ
ค่อนข้างที่จะต้องจัดแสงค่อนข้างเยอะแล้วแบบพอเราทำจมูกมามันก็จะเห็นเงาสิ
มันยังไง
ไฮไลท์มาไฮไลท์ก่อน
แต่ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวอย่าง วิมานหนามอย่างเงี้ยค่ะด้วยความที่ตาเราค่อนข้างใหญ่อยู่แล้วแล้วก็เรื่องเนี้ยร้องไห้ทั้งเรื่อง
เออ
แล้วมันไม่ใช่ร้องไห้แบบธรรมดามันต้องเหมือนการร้องไห้ที่ผ่านการร้องไห้มาแล้ว
มันต้อง
3-4 วันอย่างเงี้ยซึ่งมันจะต้องมีความบวมความอะไรก็ปล่อยให้อยากให้คนเชื่อให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ยค่ะส่วนเรื่องการแก้ไขบนใบหน้าหนูก็ ยังคงรักตัวเองในเวอร์ชันนี้อยู่แต่คงเป็นเรื่องของอนาคตถ้าจะได้ปรับปรุงหรือได้แก้ไขน่าจะเป็นเรื่องของความปลอดภัยมากกว่าอย่างจมูกนี่คือแก้แน่นอนเพราะว่าเราก็ห่วงในเรื่องของแบบสุขภาพเราอีก 2-3 ปีข้างหน้ารอนวัตกรรมใหม่ๆมาอะไรเงี้ยค่ะ
เอาแล้วหมูเห็นบนหน้าเรามันจะเปลี่ยน
อีก3 ปีถ้าเปลี่ยนก็ไม่เป็นไร
เออ <laughs> เอาอีกฟัง
อีกครั้งหนึ่งเรื่อง
คิดว่าต้องเอาความปลอดภัยไว้ก่อน
อ่ะแล้ว
อ๋อ
แต่ว่าก็คงไม่ได้เปลี่ยนไปจนแบบโอ้โหอะไรเงี้
อย่างเรื่อง
เปลี่ยนไปเลย
ยค่ะก็คงเอาเขา เขาคงเดินไม่ได้มากที่สุดแต่ว่าเอาเรื่องของความปลอดภัยอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วอย่างเรื่องนี้เรามีไปบนบ้างไหม
ไม่ได้บนเลยค่ะไม่ได้บนเลยเพราะว่า
ไม่บนเลย
เชื่อมั่นในฝีมือนักแสดงทุกคนเชื่อมั่นในตัวเจฟในแม่สีดาน้องเก่งพี่เต้ยแล้วก็พี่บอสว่าเราต้องไปกันให้คนเห็นศักยภาพของพวกเราให้ได้มากที่สุดเชื่อแบบนั้นเลยค่ะ
ทีมนักแสดงนี้มัน แรงมากมันแบบโอ้โหแต่ละคน
สุดๆแม่สีดานี่ก็เหมือนเป็นระดับปรมาจารย์เลยเวลาเล่นอะไรเงี้ย
เหมือนเร็วๆ
เพราะหลายคนเลยบอกว่าอยากเป็นน้องโหมดเพราะว่าอยากได้กระจิกนะ เป็นไงบ้างไวรัลสูสีมาก
<laughs> มีคนมาฝากเนื้อฝากตัวเป็นแบบน้องสะใภ้เยอะมาก
ถ้าหมออยากได้มากกว่าทุกไอ้ทุเรียนหนูหาให้
เออ
มีค่ะก็มีแบบว่าขอจริงนะให้หนูได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เอา
เออ
มาต่อกับพี่สาวเหรอ
มีคือน้องเก่งเขาก็เป็นคนที่น่าเอ็นดูมากๆเวลาที่เราเข้าด้วยกันหรือว่าอยู่ในกองทุกคนในเรื่องนี้คือเหมือนอยู่กันเหมือนครอบครัวดีค่ะอบอุ่น
แล้วถ้าเขาจะมาขอจริงนะไปเราจะต้องมียื่นยังไงบ้าง
ไม่น่าจะต้องขอหรือน่าจะต้องขอทองคำมากกว่าน่าจะไม่ใช่ดูละ
โอ้
แต่ไวรัลแบบไวรัล
อ่ะกับอีก กับไวรัลเราที่บอกว่าอยากเป็นเจ้าของ
เซ็นมิแกน
อ๋อ หนูแซวเล่นหนูแซวเล่น
แจ้งให้ทราบก่อน
จากใจหรือเปล่า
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 หนูแซวเล่นหนูแซวเล่น ก็เหมือนเขาอยากหาแบบไวรัลลงใน
เออ
TikTok ของ มิสแกรนด์ไทยแลนด์เสร็จเราก็ไม่รู้จะพูดอะไรก็เลยพูดเป็นแบบขอมิสแกรนด์ได้ไหม
ตอนมันพูดมันต้องใช้พลังมันหรือว่ามันจะต้องแบบมี inner ยังไง
เออ inner ไหนบอกมาสิ
ไม่ได้คิดอะไรเลยตอนนี้ก็คือพูดไปด้วยความแบบเล่นๆเลยก็ไม่คิดว่าทุกคนจะให้ความสนใจ
ถ้าวันนี้ขอจากหนุ่มไวรัลอยากจะพูดว่าอะไร
หนูเหรอ
เออ
ไวรัลเกี่ยวกับอะไรอะแม่
เอา
นอกเหนือจากการเป็นเจ้าของอะไรอย่างเงี้
มิสแกรนด์ได้แหละมิสแกรนด์อ่ะ
มิสแกรนด์ไทยแลนด์
ย
ถ้าไม่เอามิสแกรนด์หนูอยากได้อะไรดี
เอออยากได้อะไร
หนูเหรอเกิดมาฉันไม่เคยได้นอน3 วันติดเลยนะแม่
ลูกขอได้
อันนี้ความในใจนะ
ลูกขอได้ไหมเหรอ
อันนี้คือตั้งใจเลยใช่ไหม
ก็ เป็นช่วงที่3 ปีแล้วค่ะที่รู้สึกว่า เรายังไม่ได้มีวันหยุด3 วันติดกันเลย
เพราะหลังจากนี้มันจะเริ่มผ่อนคลายไหมเพราะว่าด้วยความที่หนังก็เสร็จแล้วทุกอย่าง
โอ้ยังเลยค่ะยังมันก็มีเรื่องใหม่มาแล้วก็มาแล้วแล้วก็มีปีหน้าต่อต่อกันไปอะไรเงี้ยค่ะใช่
เพราะอย่างซีรีส์ของเราเห็นพี่ณวัฒน์บอกว่าก็ขายแล้วมีคน
ถ่าย ถ่ายเจ้าใหญ่ไปแล้ว
เนี่ยค่ะก็กำลังถ่ายกันอยู่ค่ะเร่งถ่ายให้เสร็จภายใน สิ้นเดือนนี้เพื่อที่จะได้มีทีมตัดต่อเดือนตุลาเพราะว่าพฤศจิกาก็จะเริ่มฉายแล้วค่ะก็เลยต้องเร่งถ่ายกันเพราะว่านั้นก็มี10 EP ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกันค่ะ
แต่ว่าเขาบอกว่าขายไปได้แบบหลายสิบล้านเลยเธอ
โอ้อันนั้นก็เรื่องรายละเอียดนี่น่าจะต้องเป็นบอสเลยค่ะเพราะว่าส่วนตัวพวกหนูก็เน้นไปทางถ่ายกันอย่างเดียวเลยตอนนี้เพราะว่าคิวก็คือแบบ เลิกกันตี 4 ตี 5อย่างเงี้ยหนักๆเหมือนกัน
แต่มันก็สัญญาณดีนะเพราะว่าแบบตั้งแต่ยังไม่เสร็จถ่ายไม่เสร็จก็มีคนซื้อแพลตฟอร์ม
อาจจะด้วยเนื้อเรื่องด้วยค่ะที่เป็นนิยายที่ค่อนข้างที่จะเฟมัสในกลุ่มของคนอ่านนิยายด้วยอะไรเงี้ยค่ะใช่
เอา
อ่ะอิงฟ้าขอนอนสัก3 วัน
อ่ะขออันนี้ขอจริงจังเลย
เออ ขอจริงจังเออขอ
มองไปที่กล้องแล้วก็ขอ
inner มาละขอ inner มาละ
พร้อมอ่ะ3 2 1เริ่มค่ะ
เกิดมาฉันไม่เคยมีบุญวาสนาได้นอน3 วันเลยแม่ แม่ช่วย <laughs> เดี๋ยวแม่ไปตีความเป็นบอสอีก
อ๋อ เดี๋ยวงานเข้าอีกเอาพูดเอากลางๆเอากลางๆ
เนี่ยเราคิดเองเหรอเองเนี่ย
กลางๆ กลางๆกลางๆเอาใหม่เอาใหม่3 2 action
เกิดมาฉันไม่เคยมีบุญวาสนาได้นอนติดกัน3 วันเลย แม่ช่วยยกวันหยุดให้ฉันสัก3 วันได้ไหมจ๊ะ
ก็ยังจะแม่อีก โอเคไหม
โอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณอิงฟ้า
ขอบคุณค่ะ